สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel KuroNekoYuriya คลิปนี้เราจะมาไล่จับสัตว์ทะเลในฤดูใบไม้ผลิทั้ง 19 ชนิดกัน เริ่มจากระดับความลึก 10 ถึง 20 เมตร เป็นระดับความลึกแรกๆที่ผู้เล่นใหม่สามารถเข้าถึงได้ โดยตัวแรกของเรานั้นคือ ArrowCrab เป็นปูที่ไม่ค่อยจะได้กำไรเท่าไหร่ถ้าเราจะวางกับดักจับนะ ตัวถัดมา CannonballJellyfish เป็นตัวที่จำเป็นมากเพราะว่าพานเทพิกาต้องการเจ้าแมงกะพรุนหัวกระสุนเป็นใหญ่นี้ด้วย อยู่ในระดับความลึก 10 ถึง 20 เมตร PomPomCrab มูลค่าของมันนั้นคุ้มกับค่าเหยื่ออยู่ถ้าต้องการดักจับ แต่อย่าลืมเอาหนึ่งตัวไปถวายพานเทพิกาด้วยนะ ตัวถัดมา ม้าน้ำลายหางเสือ ไม่คุ้มกับค่าเหยื่อเลยถ้าเราจะดักจับกันนะ จุดไฮไลท์ประจำความลึก 10 เมตร Venus'sFlowerBasket แพง และก็หายากมากด้วย แนะนำว่าวางกับดักจับนะครับ เพราะเราเดินไปอ่ะโอกาสเจอน้อยมาก มันระดับ super rare แต่ในคลิปนี้โชคดีเจอตัวเป็นๆอยู่ข้างๆตัวที่อยู่ในกับดัก ตัวสุดท้ายของความลึก 10 เมตร ปูเยติ ราคามันถูกมาก 30G ไม่คุ้มค่าเหยื่อ เกินไปจับก็เจอครับ เพราะมันไม่ได้หายากขนาดนั้น จุดถัดไประดับความลึก 20 เมตร ตัวแรกแมงกะพรุนหมวกดอกไม้ ไม่คุ้มค่าเหยื่อ ตัว 70 เอง ค่าเหยื่อตั้ง 110 วิ่งไล่จับคุ้มกว่าไก่กับดักโฟสดักอ่ะนะ มาน้ำจายาก้าก็เช่นกัน มูลค่าตัวมันไม่คุ้มกับค่าเหยื่อ เพราะว่าเหยื่อโฟสอะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ 110 โก ม้าตัวนี้นี่ราคาปกติแค่ 30 เอง ดาวเด่นประจำความลึก 20 เมตร MantisShrimp หรือก็คือกั้ง มูลค่าสูงมากประมาณ 150 โก วางกับดักไว้เยอะๆ ก็รวยอะแต่อันนี้ผมดักแค่ 2 กล่องไว้ก่อน หาแร่มาทำกับดักไม่ทัน Whelk ทากทะเล มูลค่าแบบ 30 โกอะเหยื่อ 50 โกมัน ไม่คุ้มที่จะวาง เข้าไหนมันเสี่ยงที่จะขาดทุน 20 โก แล้วก็ไม่ใช่ตัวหายากอะไรด้วย เดินไปตรงไหนก็เจอ ถัดไประดับความลึก 40 เมตร จุดนี้มีตัวพีคๆอยู่ตัวหนึ่ง มันคือ ChamberdNautilus ราคาแพงมาก แต่ก่อนหน้าที่เราจะไปเจอตัวสุดยอดนี้ ไปดูแมงกะพรุน AtollaJellyfish กันก่อน แมงกะพรุนแกงน้ำมันตัวนี้คุ้มค่าเหยื่ออยู่ แต่ในคลิปนี้เราจะว่ายอ้อมมาย่อง จับจากข้างหลังเอา เพราะบริเวณที่ AtollaJellyfish อยู่ผมยังไม่ได้ไปวางกับดัก float ไว้อะนะ ตัวต่อไป BlueCrab ปูน้ำเงิน คุ้มค่าเหยื่อเหมือนกัน 75 โก แต่ขอบอกเลยว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมหายากสุด ไม่รู้ทำไม ดาวเด่นประจำฤดูใบไม้ผลิและมีแค่เฉพาะฤดูใบไม้ผลิเท่านั้น ChamberdNautilus ราคาแบบ 10 เท่าจากค่าเหยื่อ ในวิกิพีเดียบอกว่าตัวเนี้ยเป็นระดับ legendary หายากมากๆแต่ผมดันเจอก่อน BlueCrab ตัวเมื่อกี้ ก็แปลกดีเนาะ โดยในวิกิอ่ะจะบอกว่าเจ้าตัวเนี้ยอยู่แถวโซน 5 บนๆ แต่พอผมเล่นเองแล้วมันอยู่โซนนี้มากกว่า เป็นตัวที่อย่างน้อยได้ 500 กว่าตัวแล้วอะ ถ้าเป็นดาวม่วงก็ยิ่งแพงเข้าไปอีก ถัดไป ปลาดาวมงกุฎหนาม อยู่กับความลึกเดียวกับ Nautilus แถมอยู่ข้างๆกันด้วย ทำให้บางทีเวลาเราวางกับดักอะอาจจะติดเจ้าปลาดาวนี้แทน Nautilus แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรนะเพราะราคา 150 โกคุ้มค่าเหยื่อ horseshoecrab ปูกีบม้าหรือภาษาไทยน่าจะแมงดาเนาะ แมงดาทะเล ค่าตัว 35 โกเมื่อเทียบกับค่าเหยื่อ 50 โกแล้วมันอาจจะขาดทุนไปบ้าง ดังนั้นวิ่งไล่จับกันเถอะ ล็อบสเตอร์ 2 สี ราคา 360 โกเป็นตัวที่แพงอยู่นะ แต่เมื่อเทียบกับ Nautilus แล้ว Nautilus แพงกว่า แต่ว่าไปทำฟาร์มจุดนี้ได้เป็นจุดที่เหมาะมากในการ หารายได้ช่วงฤดูใบไม้ผลิกรณีคุณไม่อยากจะปลูกผัก บนพื้นก็มาจับ ล็อบสเตอร์ในทะเลกัน จุดสุดท้ายความลึกระดับ 50-60 เมตร มีปูหินเป็นตัวชูโรง 205 โก แต่เราจะมาเริ่มดูจากตัวนี้ก่อน Blue Starfish มูลค่า 40 โก เมื่อเทียบกับเหยื่อ 50 โกแล้วก็ขาดทุน 10 โกไปหน่อยอันเนาะ ไม่ใช่ตัวที่เหมาะกับการฟาร์มด้วยการดักจับเท่าไหร่ ไฮไลท์ประจำจุด 60 เมตรนี้ ปูหิน วางได้แค่3อันเพราะแม่ใช้กับ ล็อบเตอร์ผมเมื่อกี้ไปหมดแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ประจำฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูร้อนด้วย Sunflower Sea Star เป็นตัวที่จำเป็นต้องเอาไปถวายพานเทพธิดา แต่พอปีแรกอะเรามาไม่ถึงจุดนี้หรอก 50-60 เมตร ดังนั้นส่วนใหญ่เขาจะจับกันได้ช่วง ปี 2 ผมก็เช่นกันอันเนี้ยปี 2 ถึงเพิ่งมาถึงจุด 60 เมตรได้ ถ้าใครกลัวหาไม่เจอก็วางดักตรงนี้ครับ จุดนี้มันเกิด หรือจุดนี้ วางดักเป็นดงเพื่อเอาไปเตรียมถวายพานเทพธิดา ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการไล่จับสัตว์ทะเลในฤดูใบไม้ผลิให้ครบ 19 ชนิด มีข้อสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวจะไปทยอยตอบ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้KuroNekoYuriya Channel กันด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ